สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้ก็จะมาทำการเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างเวอร์ชัน PC กับเวอร์ชันมือถือของเกม GTA san ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะแล้วก็มีอะไรแตกต่างกันมากแค่ไหนในคลิปนี้ก็รวบรวมมาทั้งหมดให้ทุกคนได้รับชมเลยนะฮะส่วนใครที่ชอบอันดับไหนนะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้นะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะฮะหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถเม้นบอกได้เลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยแล้วกันสำหรับเรื่องแรกนะก็จะเป็นเสียงเพลงภายในเกมนะฮะถ้าเราจะฟังเสียงเพลงเราจำเป็นจะต้องขึ้นไปบนรถนั่นเองนะแล้วก็เปิดวิทยุนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเราเปิดวิทยุแล้วมันก็จะมีคลื่นต่างๆใช่ปะแล้วก็ในคลื่นต่างๆนะฮะมันก็จะมีเสียงเพลงอยู่เยอะเหมือนกันนะอย่างเช่น1คลื่นนะอาจจะมีอยู่ 2-3 เพลง 4-5 เพลงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นมือถือแล้วนะฮะเขาได้ตัดเพลงออกไปในคลื่นวิทยุนั้นๆนั่นเองนะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า1คลื่นอาจจะมี5เพลงนะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะอาจจะมีคลื่นละเพลงอะไรประมาณนี้นะมันก็จะทำให้ตัวเกมมีขนาดเล็กลงด้วยนะเนื่องจากตัดเพลงในสถานีวิทยุออกไปนั่นเองนะฮะ สำหรับหลายคนนะอาจจะคิดว่าเวอร์ชัน PC เป็นเวอร์ชันที่ภาพสวยนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะเวอร์ชันมือถือเป็นเวอร์ชันที่ภาพสวยกว่าเวอร์ชัน PC นั่นเองนะเหตุผลก็เพราะว่าเวอร์ชันมือถือทำออกมาทีหลังนั่นเองนะเขาก็เลยอัปเกรดระบบที่มีชื่อว่า HD Remake นะฮะก็เพิ่มแสงเงา dynamic ต่างๆเข้าไปในตัวละครของเรานะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะเราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะฮะจากพวกยานพาหนะต่างๆหรือว่าพวกรถนะฮะในเวอร์ชั่นมือถือนะฮะภาพมันก็จะสวยกว่านะแล้วก็จะมีเงามากเยอะกว่าเวอร์ชัน PC นั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับถึงแม้เวอร์ชัน PC จะภาพไม่สวยเท่าเวอร์ชันมือถือนะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน PC แล้วรายละเอียดนะก็จะมีเยอะกว่าเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะตามวิดีโอเลยนะก็คืออันนี้วิ่งอยู่ในสถานที่เดียวกันเลยนะสังเกตได้เลยนะว่าเวอร์ชันมือถือนะฮะพวกหญ้าต่างๆนะที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน PC นะมันจะไม่มีในเวอร์ชันมือถือเลยนะฮะในเวอร์ชันมือถือมันก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้แหละถ้าเราวิ่งเข้ามาในป่านั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปเขาก็จะเป็นเรื่องเหตุร้ายเหตุด่วนภายในเกมแล้วกันนะถ้าสมมติว่ามีคนป่วยนะฮะหรือว่าจะเกิดไฟไหม้นะฮะถ้าเป็นเวอร์ชัน PC แล้วนะก็จะมีทั้งรถพยาบาลนะหรือว่าจะเป็นรถดับเพลิงมายังที่เกิดเหตุนะฮะแต่ถ้าว่าสำหรับเวอร์ชันมือถือนั้นนะต่อให้คุณเผาป่าทั้งป่านะฮะก็ไม่มีรถดับเพลิงมาสักคันนั่นเองนะแล้วก็ ต่อให้มีผู้ป่วยในตัวเกมนะฮะนั่งอยู่ข้างถนนนอนอยู่ข้างถนนนะฮะรถพยาบาลก็ไม่สามารถมาได้นะถ้าเป็นเวอร์ชั่นมือถือนั่นเองนะเนื่องจากเขาตัดฟีเจอร์นี้ออกไปนะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะภาพสวยแต่ว่ารถพยาบาลไม่มานะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะฮะว่า CJ ของเรานะฮะมีเงาที่เข้มขึ้นนั่นเองนะในเวอร์ชั่นมือถือนะฮะก็สังเกตดูได้เลยนะว่าเวอร์ชั่น PC นะฮะ CJ นะก็จะมีเงาอยู่นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเงาที่บางเบามากๆเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นมือถือแล้วนะเงาของตัว CJ เองนะก็จะเข้มมากๆเลยนะรวมไปถึงพวก NPC ต่างๆภายในเกมด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่เวอร์ชั่นมือถือทำได้ดีกว่านั่นเองนะฮะ สำหรับข้อแตกต่างต่อไปนะก็จะเป็นเรื่องของเงินในเกมและกันนะถ้าเป็นเวอร์ชั่นมือถือแล้วนะฮะตัวเลขสุดท้ายนะจะเป็นเลข0เสมอเลยนะฮะจะไม่ใช่เลข1 2 3นะส่วนถ้าเป็นเวอร์ชั่น PC นะฮะไอตัวนับเงินของเรานะฮะมันก็จะเป็นตัวเลขเลยนะฮะ1 2 3 4สมมุติว่าเรามีเงิน21บาทนะฮะตัว PC นะก็จะมีเงิน21บาทนะส่วนเวอร์ชั่นมือถือนะมันจะคิดเป็น20 30 40เท่านั้นนะฮะมันก็จะมีข้อแตกต่างตรงเลขสุดท้ายของเงินนั่นเองนะฮะ และในที่สุดก็ถึงอันดับที่1กันแล้วนะก็ขอยกให้การโดนยึดอาวุธนั่นเองนะถ้าสมมติว่าเราเล่นเวอร์ชั่น PC อยู่นะแล้วเราโดนตำรวจจับหรือว่าเราตายในเกมนะฮะเราไปเกิดที่โรงพยาบาลแล้วก็สถานีตำรวจนะอาวุธของเราก็จะหายไปหมดเลยนะเหมือนโดนยึดไปนั่นแหละนะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นมือถือแล้วนะเราจะไม่โดนยึดอะไรเลยนะฮะก็คืออาวุธมีแค่ไหนก็มีแค่นั้นเลยนะก็คืออยู่ในกระเป๋าเราครบเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างสำหรับเวอร์ชัน PC แล้วก็มือถือนั่นเองนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม